สวัสดีครับผมพบกับผมเศษซ่าแนวนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ณทุ่งนานะครับผมตอนนี้เราอันมา มาตรวจสอบไฟสปอตไลท์นะครับเนาะ ไฟสปอตไลท์โอ้ยห่วงหุงดีขนาดเลยนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับผมเบิง หุงดีแห้ง แจงยังปางเลยแบบ โอ้สุดยอดเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าแม่นเขียบๆได้พื้นที่ความสว่างเบิ่งพี่น้อง ปาดเบิ่ง อันนี้ติดไว้นะครับผมมาเลยมาสำรวจเบิ่งนะแจ้งแห้งเบิ่งนี่ ปาดโธ่ นี่ครับผม ราคากับบ่แพงนะครับ ราคากับบ่แพงติดถือๆเอง สว่างทั้งคืนครับผม12ชั่วโมงคือสว่างทั้งคืนเลยนี่ครับ12ชั่วโมงครับผม สุดยอดเลยนี่ บ่คิดว่ามันจะอันสว่างแห้งกว่านี้นะฮะ ราคาก็ถือๆครับผมราคาก็ถือๆเบิ่งโอ้ยหงดีขนาดเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อแจ้งแห้ง แจ้งแห้งโหดพูนเบิ่ง แจ้งคักแจ้งแน่ บ่คิดว่ามันจะแจ้งปานนี้นะครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็บรรยากาศทุ่งนาเฮาเนาะครับผมยาม แลงๆเนาะประมาณทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าอันนั้นคือหมู่บ้านครับ โอ้ยบ่คิดว่ามันจะแจ้งขนาดนี้นะครับผมก็แล้ว ซื้อมาติดเบิ่ง แจ้งแห้ง อันนี้แค่หลอดเดียวนะครับผมแค่หลอดเดียวยังสว่างขนาดนี้เลยเบิ่งพี่น้อง หลอดเดียวยังสว่างขนาดนี้นะครับผมอันนี้ก็เสาธรรมดานะเบิ่ง เบิ่งความสว่างนะพี่น้องเบิ่งพูน แจ้งไปเบิดเลยพูน โอ้ยขนาดเลยยังวะ บ่คิดจะมันว่ามันสว่างขนาดนี้เนาะ บรรยากาศทุ่งนาเฮาช่วงแลงๆก็ดีโอ้เย็นสบายแห้งเบิ่งเบิ่ง เย็นจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันจะแจ้งแห้งขนาดนี้นะครับผม โครงการว่าอาจจะติด สักสองหลอดนะจะพอดีนะครับผมสองหลอดนี่คือสว่าง สว่างทั่วทุ่งนาเลยสองหลอดคิดว่า สว่างไปเลยครับผมถ้าสองหลอดนี่สว่างแห้ง อันนี้แค่หลอดเดียวนะครับผมนี่คือความสว่างนี่12ชั่วโมงก็คือเบิดคืนครับผม ราคาก็ถือๆเองนะครับผมสุดยอดเลยยังไง โอเคนะครับผมพี่น้องกะแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับผม สวัสดีครับ